ละขาดได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นโสดาบันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเวียนกลับมาสู่ความมีสักกายทิฏฐิหรือความมีวิจิกิจฉาความมีศีลปตปรามาส มีแต่จะเดินหน้า ไปเรื่อยๆโสดาบันจึงเป็นผู้ที่มีธรรมอันไม่เสื่อมนะเสื่อมไม่ได้ละความเป็นโสดาบันเดินหน้าเพื่อการหลุดพ้นเพื่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าตลอดสกทาคามีก็เป็นผู้ที่ละสังโยชน์ได้เท่ากับโสดาบันสามข้อ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปตปรามาสมีละเครื่องผูก นะความไม่รู้สามเรื่องและ สกทาคามีจะทำราคะโทสะโมหะ ให้เบาบางลงก็คือทำลายข้อที่สี่กับข้อที่ห้าเพิ่มขึ้น ที่พระเจ้าเปรียบเหมือน บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวกที่เป็นพวกกำลังว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง